ปฏิบัติภารกิจตรงนี้ให้จบก่อน มันยังไงเราก็ต้องใช้ก่อนอยู่ดีนะเลี่ยงไม่ได้ครูเดียกินยาทุกวันเลยนะตรงนี้ เพราะว่าครูเดียเป็นกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนี่มันก็ทำให้เสียงบวมเหมือนกันเพราะนี่คุณท่อนสูงมากๆที่เราเคยร้องได้มันยัง
แล้วแต่คนใช่ไหมครับกดอะไร
ไม่ใช่แล้วแต่คนมันเป็นได้ทุกคนแม็กครูอะแต่ก่อนหน้านี้ครูร้องกลางคืนด้วยแล้วครูก็ ทานดึก
อ่าแล้วก็นอน
เพราะเหนื่อยไงกลางวันตอนเย็นๆไม่ค่อยกินไงกว่าจะเลิกงานปุ๊บ พอไปกินตอนดึกเสร็จปุ๊บกินแล้วก็ด้วยความเคยชินเมื่อแต่ก่อนไม่เห็นเป็นไรอ่ะเฮ้ยมันท้องอิ่มพออิ่มเสร็จก็หลับสบายใช่ไหมนอน แล้วนอนหมอนเตี้ยมากเลย สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มมีแก๊สบ่อยๆเริ่มสรุปว่าเป็นกรดไหลย้อนแล้วมันก็ทำให้เสียงเราแหบไปด้วยเพราะว่ากรดเนี่ยมันไป ไหลมาโดนสายเสียงของเราทำให้บวมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าต้องทานทานมื้อเย็นให้ไวหน่อยแล้วก็แล้วก็อย่าไปทานอะไรอีกเพราะว่า กระเพาะเราย่อยไม่ทันไงคะ พอมันย่อยไม่ทันเสร็จปุ๊บมันก็ ทำ ทำอย่างนี้ซ้ำๆมันก็เกิดเป็นแก๊ส มันก็เกิดเป็นไอ้กรด ที่มันไหลมาด้วย มันก็ทำเนี้ยมันเป็นมันเป็นอุปสรรคสำหรับนักร้องมากเลยนะ เตือนไว้ก่อนเด็กวัยรุ่นก็เป็นได้ไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่อย่างเดียว แต่แต่ มุกไม่ต้อง ตกใจเพราะว่าพอพอเราใช้อะมันก็ยังยังต้อง มันก็อาจจะ มันก็อาจจะนานนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็หาย ที่พูดได้เพราะว่าครูเดียเป็น นะ ช้ำก็เคยเป็นมาแล้วเพราะว่าใช้เยอะ ก็เหมือนกันเนี่ยเป็นช้ำๆ เครียด คิดมากเป็นไงบ้าง
อืมหนูว่าเพลงนั้นไม่ไม่ยากค่ะแบบถ้าร้องถ้ามีเสียงก็ธรรมดา ก็แบบร้องด้วยกันแต่ว่าเพลงนี้แบบต้องแบบ โอ้
ก็มีประสานบาคิดมาก
เยอะ
มีมี
มีพี่พูนประสานนิดเดียวค่ะท่อนเดียว แบบบรรทัดเดียวเดียว
แต่ว่าจะ เครียดคิดอีทอนมากกว่าใช่ไหม
อืม มากมาก
เมื่อวานฟังดูก็ เออ
ยากยากเลยค่ะ
หืม
ยากเลยค่ะ
ก็มีท่อนเออโอ้โอ้อะไรเงี้ย
ใช่เป็นท่อนอันเนี้ยยากเลย
ไม่ไม่ต้องดังเอาโน้ตให้แม่นเอาโน้ตให้ถูกก่อน
เนี่ยค่ะโน้ตไม่แม่นค่ะปัญหา
อืม ฟังเรีย เป็นยังไงบ้างค่อยๆฟังแล้วถามเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกวันพรุ่งนี้ก็ถามครูมิตร พรุ่งนี้ครูมิตรก็เข้า สู้ๆ เครียดทุกคนทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดอย่างพี่จันเนี่ยก็ประสานยากนะเหมือนแบบมันก็หน้าวันนี้ซ้อมกับครูตามันเป็นกังวลตลอดเวลาใช่ไหมตามันเป็นกังวลตลอดเลย
เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำเข้าไปข้างใน
Your every step I make.
And I I want to share all my love with you. No one else will do. Oh,
Your eyes,
your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Mm,
Two hearts.
เดี๋ยวนะ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ใช่อ่ะ
Two hearts ของพี่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงของพี่อ่ะ Two
Two hearts ป่ะ
อืมอืมอืมตรงเนี้ยทุกที่เลยอ่ะ
พี่อย่าเครียด เอาจริงแล้วเอาเถอะวันนี้เครียดห้ามใครคุยด้วย
My endless love
หมันไส้คนร้องเพราะ
เอาเอาเอาไอ้บ้า
คือท่อนนี้สิค่ะค่ะค่ะรอบนึงค่ะ
ไม่มีเสียง
ไม่ได้รอบนึงก็ไม่ได้ครับ
เออเดี๋ยว
นั่นไงเอาด้วยเร็วไร For you for you
My endless love
ที่พี่ลงอ่ะอืมอะไร
Mm, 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 two hearts, two hearts that beat as one. Our life has just begun.
Forever.
For, for, hmm? I hold you close in my arms. I can't resist your charms.
Oh,
Oh, and love. ลองดูนะ I'll be that fool for you, for you, baby, baby, baby.
You know I don't mind.
You know I don't mind, and yeah, ooh,
You'll be the only
only one. No,
No one
one can deny this I have inside. Give, give it all to you, my love, my, my, my endless love.
เนี่ยท่อนตะกี้พี่ภูมิน่ะของพี่ภูมิอ่ะท่อนที่ขึ้นเสียงสูง
ไปไปไปเดี๋ยวครูว่า
ไปครูไงไปครู
ท่อนนี้หูก็เสียงสูงเนี่ยต้องลดลงไปจาก C เป็นเป็น C C ร้องเต็มนะครับผม
ท่อนเอ้ยพี่
And love. Oh, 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 and love. I'll be that fool in love. ถ้าเมื่อเมื่อกี้ดีกว่าป่ะ
ต้องเอ็มกลัวจะต้องซ้อมอ่ะ เอ็มกลัวหลง
เดี๋ยวค่อยค่อย
เพราะว่าเอ็มหลงตามพี่
อืม
I'll be that fool for, for you I'm sure. I'm ไม่มี
เดี๋ยวก็จะเป็น
กล้อง
สาวได้มาพบกันในคืน
ทันไหม
ราน
นี่เลยใช่ไหมเอาเพลงนี้ก่อนนะ
เพลงรอง
เอาเพลงรองก่อน
หรือเพลงหลักก่อนเพลงรองก่อน
กลัวลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนหนาวราน
อันนี้เปลี่ยนให้ละจะได้ง่ายหน่อย
ย่ำใจคนเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
อ่าได้ละอันนี้แหละถูกละ
ร้องทั้งวันจนจำได้
ใครก่อนเพลงอะไรก่อน
ไปต่อไปไม่ได้
เอาเร็วเวลามีน้อย
แต่ฉันไม่มี
มาแล้วก่อนเลย
จะหายใจไปทำไม เออว้าวว้าวรักเธอ อยากมีชีวิตเพื่อเธอ
ไม่มีไม่มีใครใครจะมี ไปไม่ได้ จะเสียอะไรก็ได้
ลืมมา
หนุ่มร้องเพลงบลาว
ดาว
ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลง
อ่ะไปไปซ้อมละไปนั่งนู่นเลยครบไหม
มีแค่นี้อีกเหรอ
อะไรวะเอาไปเร็วดวนดวนดวนใครเอ่ยไปตาม
ก้อย
เอาซ้อมนี่ก่อนเร็วซ้อมนี่ทีหนึ่งเร็ว
กล้องต้องซ้อม
ซ้อมคุยนี่ก่อนเร็วเร็วเร็วขอรอบหนึ่งดิ
เอาอันนั้นคือหน้าเวทีนะคะ อันไหนคือหน้าเวทีจะได้บอก
ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องเอาบล็อกเอาแค่เสียงพอ Too hard.
บอกได้ไหม
มันเหมือนเพลงนี้เลยอะ
โกรธเคืองฉันเรื่องอะไร จึงหายหน้าไปไกล ไม่มีแม้คำอำลา
สุดปวดร้าว ต้องทนเหงาเรื่อยมา เมื่อมองไม่เจอแววตา คู่นั้นที่เคยตรึงใจ ไม่มีเธอแล้ว เหมือนไป